นะเริ่มเลยเนาะ ขั้นตอนแรกแบ่งผมฉีดน้ำก่อนนะพี่ แบ่งผมเนาะฉีด บนจุดสูงสุดของศีรษะลูกค้าเขาเรียกจุดมงกุฎเนาะ ไล่ไปเลย แบ่งไว้หน้าและหลังนะหลังนี้ไม่เกี่ยวนะ ตรงเนี้ยไว้ซอยอีกครั้งที่สอง step แรกคือซอยด้านหน้าก่อน ผมด้านหน้าแบ่งไปแนวนี้คือหลักนี้ซอยเสยเนาะ กรีดผมทีละข้างแล้วแบ่งช่อตรงกลางเป็นไกด์ในการตัดครั้งแรก ในการตัดเนี่ยมันตัดได้ทั้งข้างนี้และข้างนี้แต่ถามว่าข้างนี้ได้ไหมก็ได้แต่เราไม่สามารถกำหนดความยาวได้สำหรับช่างใหม่นะ เพราะนั้นผมถึงให้ตัดตรงนี้ขึ้นมา เริ่มตรงกลางคือตั้งผมให้ตรง90องศา แล้วจะไล่โค้งตามศีรษะประมาณ75และประมาณ45องศาจนถึงช่อสุดท้ายด้านหน้า อันนี้จะมากจะน้อยแล้วแต่ศีรษะลูกค้านะ ขีดขึ้นมาตรงกลางก่อนนะหนึ่งช่อเนาะช่อแรก กำหนดช่อประมาณ1นิ้ว1นิ้วระยะห่างนะไม่เอาใหญ่ถ้าเอาหนามันจะเป็นก้อน ถ้าเป็นก้อนแล้วมันตัดออกมาแล้วมันไม่พลิ้ว เนาะยกขึ้นนี้ครับผมตั้งขึ้นตรงๆกรีดขึ้นจะสั้นจะยาวอยู่ที่ช่อแรกนี่แหละลูกค้าบอกสั้นไหมอะไรเงี้ยสั้นก็3นิ้วเราติดหนังศีรษะลูกค้า3นิ้วมือประมาณนี้ ตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ข้อมือตัดตามนี้ จนถึงข้อที่2หยุดอย่าไปถึงนี้นะเลือด <laughs> ปุ๊บอ่ะตัดช่อที่หนึ่งแล้วนะแล้วก็กรีดไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วครึ่งหนึ่งเหลือที่มือเราเพื่อเป็นไกด์วัดช่อต่อไป นะครับอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็กรีดมา ถึงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ช้อนไล่ขึ้นด้านล่าง ดึงขึ้นแล้วก็ตัด ไล่ เสร็จแล้วแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับไล่ไปหาช่อหน้า กรีดไปทีละช่อทีละช่อค่อยๆวัดไป แบ่งไว้ จนถึงช่อสุดท้ายช่อด้านหน้า45องศานะประมาณนี้ ขั้นตอนการตัดทำยังไงให้ผมไม่เป็นก้อนหนึ่งแบ่งให้ช่อแต่ละช่อพอดีไม่เกิน1นิ้ว สองดึงโคนผมให้ตึง รีดให้ตึง ถ้าโคนผมยังเป็นก้อนเงี้ยเราตัดเงี้ยมันก็จะเป็นก้อน จะไม่สวย นะครับอันนี้คือช่อแรกเสร็จแล้วนะตรงกลางในไกด์เสร็จปุ๊บเราแบ่งครึ่งใช่ไหมครับแบ่งมาซ้ายและขวาเรายืนที่เดิมด้านหลัง กรีดด้านข้างลงตรงนี้ แบ่งเป็นลักษณะกลีบส้มไปหาด้านหน้ากรีดลงมาจากด้านบนนะครับ ใช้ไกด์ด้านบนเป็นไกด์ตรงที่เราแบ่งครั้งแรกแล้วก็มาหาด้านล่างไกด์ด้านล่างก็คือช่อ ไอ้ สุดขอบปัตเตอร์เลียนของเรา นะครับอันนี้ลองสูงๆเนาะโน้มลงมามันจะเห็นอยู่แค่นี้แล้วก็ตัดไล่ไป ได้ช่อนี้เสร็จปุ๊บเราไม่ต้องแบ่งไว้นะปล่อยเลยนะช่อนี้ เราเอาตรงนี้เป็นเกณฑ์ ตรงนี้ไม่เกี่ยวละกรีดลงมา โน้มออกตัดเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วปล่อยจนช่อสุดท้ายโน้มออกมาครับเห็นไหมมันจะมีอยู่นิดเดียวครับก็ตัดนิดเดียว อันนี้คือด้านนี้เสร็จแล้วนะ ด้านซ้ายทีเนี้ยเรายืนมาเยื้องไหล่ซ้ายลูกค้าระหว่างใบหน้าลูกค้า ไม่ใช่มายืนตรงนี้นะยืนแค่นี้อันนี้หน้าลูกค้าอย่างนี้เนาะ กรีดลงมาเหมือนเดิมครับแบ่งเค้กลงมาหนีบส้มลงด้านข้าง ทีละช่อเอาใช้ตรงกลางมาเป็นไกด์เหมือนเดิม นะเห็นไหมครับ แล้วก็ซอยไล่ลงมา จนถึงปลายนิ้วปัตเตอร์เลียนครับ ผมมากผมน้อยนะครับไม่จำกัดว่ากี่ช่อนะ จนถึงช่อหน้าโน้มออกตัด อันนี้คือด้านหน้าเสร็จแล้ว step ที่2ซอยผมด้านหลังทีนี้ผมด้านหลังเรายืนรางเยื้องไหล่ซ้ายลูกค้า นะครับเราจะคว่ำมือตัดนี้ เวลาวางมือจะได้สะดวก นะครับ เราจับช่อตรงกลางลงมาก่อนเลยเนี่ยแบ่งผมเหมือนเดิมเหมือนด้านหน้าแต่ข้างหน้านี้ไม่เอามาเกี่ยวเลยนะ กรีดลงด้านข้างเลยตรงกลางลงมากรีดแนวดิ่งลงด้านล่างเลยครับแบ่งเค้กลงด้านล่าง ช่อแรกโน้มออกมา45องศาครับโคนผมไม่ตึงเลยนะดึงออกมารีดออก ตัดไล่ลง จนถึงขอบปัตเตอร์เลียนด้านล่างเลยครับ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บอ่ะแบ่งไว้ทีละข้างเหมือนกัน แล้วกรีดช่อนี้ก่อนเอาตรงนี้มาวัดเป็นเกณฑ์เป็นไกด์กับด้านข้างแต่วางลักษณะแนวเฉียง45องศาทั้งสองด้านที่เป็นรูปตัววีเชื่อมกันเพื่อให้มีความทุย นะเส้นผมลูกค้ากรีดมาแนวนี้ครับผมไล่ลง แล้วก็ไล่ไปข้างโน้นทีละช่อ ผมมากผมน้อยไม่จำกัดว่ากี่ครั้ง นะครับด้านนี้ก็เช่นกันกรีดไป กรีดไป ไล่ กรีดไปไล่ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมข้างหลังจะมีความทุย ก็คือซอย2ขั้นตอนข้างหน้าและหลัง ข้างหน้าแบ่งนี้ก่อนแล้วก็ผ่าครึ่งจับช่อซ้ายขวาด้านหลังตรงกลางแบ่งช่อ เป็นตัววีเพื่อให้ทุย ประมาณนี้นะ โอเคครับ